ชอบเผ็ดไม่เผ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม เดี๋ยวพามาดูแม่ทำทอดมันปลานะครับผมดูวิธีการทำนะครับผม
ใส่พริก ใส่พริก
นี่นะครับผม
แกง
อย่างแรกเลยคือพริกแกงนะครับผม
ใส่เนื้อปลาไป
นี่นะครับผม เนื้อปลาฉลาดนะครับผมที่แม่แล่เนื้อเอาไว้นะครับผมขูดเอาเนื้อเอาแต่เนื้อนะครับผม นี่นะผม
ให้เข้าเครื่องแกงอ่ะ
แล้วก็ตำนะครับผม
คนละอันกูไม่หวงหรอกกูกลัวมันอ้วก
นี่นะครับอย่างที่สองก็ใส่ถั่วนะครับผม มาตำกันต่อเลยครับ มาครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับผม
ใส่ชูรส แล้วแต่เรา รสดีหน่อยนึง
ครับ แล้วก็รสดีนะครับผม นี่นะครับ
แล้วแต่เราชอบ ตามด้วยไข่ให้มันฟู
ก็ ใส่ไข่นะครับผม เนื้อปลาล้วนนะครับผม ไม่ผสมแป้งนะครับผม เนื้อปลาล้วนๆนะครับผม แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ
สีสวยก็ใส่สีหน่อย
กี้แม่ครับผมใส่น้ำปลาเป็นนิดนึงด้วยนะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม ทอดมันปลาฉลาดครับผม เนื้อปลาฉลาด นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม น่ากินมากครับผม
เนื้อล้วนๆเห็นป่ะ
น่ากินมากทุกคน โอ้
ผักมันน้อยเห็นป่ะ
มันปลาเนื้อล้วนครับผม
โอ้ นี่ขนาดไม่ได้เอาหนังมันนะนี่เต็มโคกเลยอ่ะ
ว้าว นี่ <laughs> ได้เยอะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม สวัสดีครับ